เรื่องนี้ไปดูเรื่องสุดระทึกกับรถตู้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันกฤตยาบุญทาค่ะ เป็นเจ้าที่เวชระเบียนโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ที่ตรงที่ตำบลท่าสายรวดของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ มาถึงจุดกลับรถนะคะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่จังหวัดตากรถติดกล้องคันนี้ขับมาถึงที่กลับรถก็ต้องรอละครับพอมาถึงที่กลับรถทีไรเนี่ยต้องรอให้รถทางตรงเข้าไปซะก่อนจะปุ๊บปั๊บกลับไปเลยมันอันตรายครับยังไงก็ต้องรอ เยี่ยมมากครับพี่ รอครับรออันตรายครับ เอาเฮ้ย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 เขารออยู่จะกลับรถกันอยู่เนี่ยแกมาเปิดเลนใหม่แซงปาดมาเลยอ่ะมันอันตรายนะเฮ้ย
เออคือผมอะเป็นรถโรงเรียนผมรีบอะ
แกเป็นรถโรงเรียนแกจะรีบไปไหน
รีบทิ้งเด็กไงพี่
ว้ายตายแล้วเด็กร่วงกลางถนนกลางแยกไออันตรายอันตรายรถคันหลังมาจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยจะตายหรือเปล่าไอ้รถตู้แกรีบตีโค้งมาเนี่ยแกรู้ไหมว่าประตูแกเลื่อนเปิดเองจนเด็กเนี่ยตกลงมาเนี่ย
เออผมไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยมันไม่รู้ครับมันขับปาดแซงโค้งมาประตูเลื่อนเด็กตกมันยังไม่รู้อ่ะขับต่อไปหน้าตาเฉยเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเด็กเป็นไงเด็กเป็นไงทางแยกรถจะชนไหมเนี่ยรถจะชนไหม หนูหนูวิ่งระวังวิ่งระวังระวังรถระวังรถโอ้โหโชคดีมากที่รถไม่เยอะครับหนูเลยไม่เป็นอะไรครับแต่เล่นเอาคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยตกอกตกใจกันหมดเลย มอเตอร์ไซค์ใจดีก็จะพาหนูไปไล่ตามกวดไอ้รถตู้นั่นมันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องตามกวดไม่ต้องตามกวดผมมาแล้วครับ
อ้าวรู้แล้วเหรอว่าแกทำเด็กตกอ่ะ
อ่าพอดีว่าลมมันตีเข้ามาในรถแรงมากเลยครับผมเลยรู้ว่าเด็กหายไปไม่ต้องกลัวครับผมรับผิดชอบครับ
แกจะรับผิดชอบยังไง
ผมวิ่งตามมาเก็บเด็กนี่ไงครับผมไม่ได้หนีไปไหนนะ
เออแกก็พูดถูกเว้ยมันไม่ถูกว่ะ ชั่วจริงๆดีนะเด็กไม่เป็นอะไร จำไว้นะครับรถตู้ทั้งหลายที่ใช้รับเด็กนักเรียนเนี่ยต้องระมัดระวังทุกอย่างโดยเฉพาะคนขับ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนตามต่างจังหวัดใช้คนขับรถนักเรียนเป็นต่างด้าวกันเยอะเลยครับคันนี้ก็เช่นกันและพอไม่ระมัดระวังมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่มันเลี้ยวกลับรถปั๊บเด็กล่วงปุ๊บลงมา อ้าวหนูลงมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะเมื่อกี้ยังนอนอยู่ในรถเลย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ประตูรถตู้ค่ะจะเปิดออกค่ะแล้วก็มีเด็กนักเรียนตกลงมานะคะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาพบเห็นแล้วชาวบ้านก็วิ่งมาช่วยกันพอรถตู้เจ้าของรถตู้ที่ขับมาเขารู้ตัวก็วิ่งลงมาแล้วก็มาอุ้มเด็กขึ้นไปนะคะ
น้องโตขึ้นเป็นสตันท์ได้เลย เล่นจริงเจ็บจริงไปเลย ดวงแข็งมาก
ขอขอบคุณคุณกฤตยาบุญทาเจ้าหน้าที่เวชระเบียนโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากเรื่องเด็กตกรถตู้